สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรา และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตอนเป็นพระป่า เป็น episode ที่ 35 แล้วนะครับ ก็ต่อจาก episode เดิมนะครับ ที่ว่าญาติโยมลูกศิษย์ผมไปพบกับท่านผู้มีฤทธิ์แล้วก็มีการประมาณคล้ายๆกับท้าทายการประลองฤทธิ์นะครับ ว่าท่านนั้นน่ะจะมาพบผมครั้งที่หนึ่งเรานัดกัน ผมไม่ได้นัดหรอกก็นัดกันนะครับว่าจะมาหาผมตอนประมาณ4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มนี่แหละ จะมาโดยฤทธิ์ก็คือจะนั่งสมาธิแล้วเข้ามา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับ ครั้งนี้ก็อีกเขานัดไว้3 ทุ่มนะครับ คราวนี้เป็นการนัดมั่นเหมาะกับโยม เพราะว่าญาติโยมลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาก็ไปกลับไปหาผู้มีฤทธิ์เนี่ยบอกว่าคราวที่แล้วนัดไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมาเลยหลวงพ่อไม่เห็น เขาก็บอกว่าอ๋อพอดีมีธุระเดี๋ยววันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดวันนะครับพอเป็นวันเสาร์เนี่ยจะมาประมาณ3 ทุ่มนะครับญาติโยมเหล่านี้เขาก็มาบอกผมว่าให้เตรียมรับประมาณนั้น ก็ปรากฏว่าคืนวันนั้นมีตะละกับตาอุ้ยนะครับ ลูกศิษย์ก้นกุฏิลูกศิษย์ที่สนิทที่สุดของผมนี่นะอยู่วัดเดิมนะครับเขาก็ขนข้าวของมานอนหน้ากุฏิผมมานอนเป็นเพื่อนนะครับ ก็ขนข้าวของมานอนอยู่หน้ากุฏิแล้วจะได้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมไอ้ผมก็มานั่ง ผมอยู่คนเดียวก็สบายดีอยู่แล้ว มาอยู่เพิ่มอีก2 คนไม่สบายเลย เพราะต้องคอยเป็นห่วงว่า เดี๋ยวเขาจะมาเคาะประตูเรียกไหม เขาจะมาถามอะไรไหม เพราะแนวโน้มคือเขาคงจะมาถามเป็นระยะระยะว่าหลวงพ่อเป็นยังไงถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เข้าสมาธิไม่ได้ เพราะจิตเป็นกังวลนะครับ จิตมัวแต่พะวง แม้ว่าจะหัดฝึกมาแล้วนะก็คือ พอเป็นกังวลเกิดขึ้นมาให้ละซะให้วางซะ วางกังวลนั้นทิ้งไป แต่มันก็ไม่วายกลับมาเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นระยะระยะว่าได้มั่งไม่ได้มั่ง มันไม่ราบรื่นไปตลอด จนกระทั่งประมาณ4 ทุ่มไปแล้วนะครับ ผมก็ตัดสินใจออกมาบอกตาละกับตาอุ้ยนะครับ ซึ่งสองคนนั้นเขาก็นั่งคุยกันของเขาอยู่ในมุ้งนะครับ ก็นั่งคุยกัน ผมก็บอกว่า4 ทุ่มแล้วนะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องเรียกกันอีก เดี๋ยวจะหลับแล้วนะทีนี้เขาก็บอก นิมนต์เลยตามสบาย ผมก็เข้านอนนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ไปบิณฑบาตตามปกตินะครับกลับมาก็มี ข้าวของมาตามปกติก็ไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ มาเตรียมตัวแล้วก็ ฉันเช้าก่อน ทุกครั้งนี่ผมจะจัดของเรียงเอาไว้ ว่าตรงนี้เป็น กองหนึ่งนะจะเอาไปให้ ลูกศิษย์ที่อยู่ ข้างวัดเนี่ย อันนี้จะเป็นกองจะเป็นเรียกว่าบริจาคเป็น ทานใครจะมาเอาไปก็ได้แล้วก็ผมก็จัดทุกทีจะเป็นอย่างนี้นะครับคราวนี้มีตาละกับตาอุ้ยมาด้วยเขาก็จัดแทนผมนะครับแต่เขาก็จะ พูดง่ายๆคือเลี้ยงไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ผมจะเอานมให้กับ ข้างวัดคนที่อยู่ข้างวัดเขาก็เปลี่ยนเป็นเอาน้ำไปให้แทน เอา น้ำผลไม้กล่องเนี่ยผมจะเอาไปให้กับ ลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งนอนอยู่ในวัดกุฏิไกล นะครับ ก็จะเอาไปให้เขา เขาก็เปลี่ยนน้ำเปล่าไปให้แล้วเอาของพวกนี้มาให้ผมแทน ก็คือ สรุปว่าเป็นห่วงผมมากกว่านะครับ ก็หลังจากฉัน เช้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำอันนู้นอันนี้ไปจนเพลน พอเพลนปุ๊บก็ปรากฏว่าญาติโยมมามีญาติโยมมานะครับ ญาติโยมที่มานี้ก็เป็นลูกศิษย์ ชุดหนึ่งที่เป็น ชุดที่ไป ประกบกับผู้มีฤทธิ์นั่นแหละ อีกชุดหนึ่งก็เป็น ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งจะรู้ว่าวัดร้างแห่งนี้บัดนี้มีพระใหม่มาก็เลยเอาของมาถวายนะครับ ก็เข้ามาก็เลยได้ฟังกันเขาก็คุยกันว่า ถึงผมว่าเป็นยังไงยังไงเพราะ ลูกศิษย์ ที่ ชุดที่ไปประลองฤทธิ์น่ะกับตาละตาอุ้ยที่มาอยู่ด้วยตอนนี้ก็คือ อยากรู้ผล ประมาณนั้น ซึ่งจริงๆตาละกับตาอุ้ยเขาก็รู้ผลแล้วเพราะผมออกมาบอกตั้งแต่เมื่อคืน 4 ทุ่มแล้วนะครับ แต่ลูกศิษย์ที่ไปประลองฤทธิ์เนี่ยยังไม่รู้เขาก็มาถามผม ผมก็บอกผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ผมก็บอกอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาก็ไม่ยอมกันเขานึกยังไงไม่รู้คล้ายๆว่าจะต้องไปฉีกหน้า ไป ทำอะไรกับ คนคนนี้ให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ็บแค้นเคืองกันเรื่องอะไร แล้วก็ไปนะครับ จนกระทั่ง เย็น ก็กลับมากันนะครับมีลูกศิษย์มาเพิ่มด้วยที่ไปอีกทางหนึ่งนะครับเข้ามาก็มาบอกกับผมบอกว่า อ๋อไปหาผู้มีฤทธิ์แล้วผู้มีฤทธิ์เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะมาทำอะไรผมหรอกเพราะว่าผมบวชเป็นพระไม่ดี ผมก็บอกโอ้ดีแล้วดีแล้วโชคดีของผมแล้วที่เขาไม่ทำอะไรผม <laughs> ผมก็บอกอย่างนั้นนะครับก็เลยสอนลูกศิษย์ไปว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยในเมื่อเขาเชื่อในทางนี้เขาคิดอย่างในทางนี้ แล้วเราจะไปเปลี่ยนเขาเขาไม่เปลี่ยนแล้วนี่ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาบอกไม่ได้อะไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ ผู้หญิงจะมักจะพูดคำนี้ไม่ได้ไม่ได้ ผู้ชายเขาก็จะบอกเฉยๆนะครับต่างคนต่างพนมมือฟังผมพูดมากกว่า ผมก็เลยบอกเขาบอกว่า โยมลองคิดดูนะ โยม เดินไปที่แห่งหนึ่งเห็นหมากำลังขี้อยู่ โยมก็เกิดสงสัยว่าไอ้ขี้กองนี้ที่ออกจากตูดหมาเนี่ยมันเป็นขี้หรือเปล่า โยมไม่ต้องสงสัยโยมเห็นกับตาว่ามันเป็นขี้ แต่โยมก็ยังสงสัย และโยมก็ไปตามเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาดูว่าไอ้หมาตัวนี้กับขี้กองนี้มันใช่หมากับใช่ขี้ไหม ญาติโยม พี่น้องมาเห็นหมากำลังขี้อยู่เหมือนกัน ก็เป็นอันแน่เป็นอันยิ่งกว่าแน่นอนว่านี่คือกองขี้หมา ก็อย่าไปยุ่งกับมัน มันจะขี้ก็ปล่อยมันขี้ มันขี้แล้วก็แล้วกันไป นะโยมก็ไม่ต้องเอาเวลาเอาเรื่องราวเอาทรัพยากรทั้งหลายของโยมเนี่ยมายุ่งกับขี้หมา โยมจงทำเรื่องของตนเองเถิด ผมก็ เทศนาสั่งสอนซะแบบนี้นะครับ โอ้ มีคนขำมีคนไม่ขำนะครับ พอผมเทศนาสั่งสอนตรงนี้ไปอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็มานึกในใจ ฉันหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วนี่หว่า ไปเปรียบเขาเป็นขี้หมาได้ยังไง น่าจะเป็นเปรียบอย่างอื่นดันไปเปรียบเป็นขี้หมาซะเดี๋ยวเขาได้ยินก็กลายเป็นเถียงทะเลาะกันมาเป็นกันใหญ่เลยนะ ผมก็เลย ปรามลูกศิษย์ผมก็บอกว่าเอาละให้มันจบนะเรื่องนี้อย่ามีมาอีกนะ ผมก็ปรามไว้อย่างนี้นะครับ ญาติโยมก็ ลูกศิษย์ผมชุดนี้เขาก็ เชื่อฟังดีอยู่นะครับแต่ลับหลังผมแล้วจะไปพูดเปรียบเทียบยังไงผมไม่รับรู้ละ อันนี้ต้อง F4 2 3 5 เอาละครับ เรื่องนี้มันก็จะเรียกว่าสงบก็คือสงบนะครับเพราะว่า ไม่มีข่าวคราวอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ญาติโยมเหล่านี้เขาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ก็ มันก็สรุปว่าไม่มีผู้มีฤทธิ์อย่างนั้นจริงหรอก ก็ เวลาล่วงเลยผ่านมานะครับก็มาจนถึงวันหนึ่ง มันเป็นวันที่13เมษายน13นะครับย้ำ13เมษายน ผมก็ไปบิณฑบาตตอนเช้าไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่เลยว่ามันเป็นวันสงกรานต์ จำไม่ได้เพราะผมบิณฑบาตทุกวันนะครับ วันนี้ไปบิณฑบาตปรากฏว่าได้ข้าวของมากกว่าปกติด้วย เพราะว่าญาติโยมทั้งหลายเขาก็ไม่คิดว่า ผมจะมาบิณฑบาต จนกระทั่งไปถึงบ้านยายนะครับบ้านยายก็คือ ในหมู่บ้านนี้จะมียายอยู่คนหนึ่งนะครับอายุ 74 ถือว่าเป็นผู้มีอายุสูงสุดในหมู่บ้าน เขาก็เรียกเป็นยายนะครับเป็นผู้ใหญ่ของบ้านหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ผ่านมายายนี้ใส่บาตรผมทุกวันทุกวันไม่เคยขาดไม่เคยผิดเลย เขาใส่บาตรผมนะแล้วก็พูดไประหว่างใส่บาตรนะว่า พระเขาเรียกผมนะพระ อย่าลืมเตรียมตัวนะ เดี๋ยว จะไปสรงน้ำกัน อย่าลืมเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะไปสรงน้ำกันพูด 2-3 ครั้งผมได้ยินผมก็ เงียบแต่เขาก็รู้แล้วผมรับรู้ ผมก็กลับมาเข้าวัด พอกลับเข้าวัดมานั่งนึกมันอะไรกันนะ เปิด มือถือดูอ๋อวันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์ แล้วเดี๋ยวญาติโยมจะมาสรงน้ำที่วัด ผมจะต้องทำยังไง นั่งนึกในใจ นั่งนึกในใจเพราะว่าที่วัดเดิมเนี่ย พระอาจารย์ท่านจะรู้อยู่แล้วอยู่มานานแล้วท่านก็จะบอกว่าวันนี้วันอะไรให้เตรียมพรุ่งนี้วันอะไรให้เตรียมยังไงบ้างนะครับไอ้ผมมาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายตรงเนี้ยไม่คิดอะไรคิดแต่จะนั่งสมาธิกับ ไปบิณฑบาต คิดอยู่แค่เนี้ย ก็เลยมานั่งนึกว่าอ้าวยายเขาให้เตรียมอะไรนะสรงน้ำพระ เอ๊ฉันจะต้องใส่สบงจีวรหรือว่าต้องพาดสังฆติไหม อยู่ในวัดปกติไม่พาดสังฆตินะ มัวแต่คิดไปคิดมานี่ครับ ก็เดินผ่านห้องเก็บของนะครับเห็นพระพุทธรูปข้างใน นึกออกทันทีนะครับอ๋อ เราต้องเตรียมเพราะว่าจะมีญาติโยมเดินทางเข้ามาในวัด เขาก็จะมาสรงน้ำพระตามปกติผมก็รีบเลย เอาธรรมาสน์จัดแจงไปวางไว้นอกศาลา แล้วก็ไปอุ้มพระองค์รูปนั้นน่ะ องค์นั้นเป็นองค์เพราะว่าเป็นเทปเป็นปูน ยกมาหนึ่งองค์นะแล้วก็รีบน้ำล้างเลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็วาง ที่สำหรับรดน้ำ ที่สำหรับตักน้ำจัดให้เรียบร้อยเลยโดยไม่ให้เข้ามายุ่งในศาลาเลย วางไว้นอกศาลาเพราะว่า วัดนี้ที่นอกศาลายังมี เพิงนะครับเพิงสูงเลยไว้สำหรับจอดรถนะครับก็เหมาะสำหรับทำอะไรหลายอย่างก็เอาไปวางไว้แถวๆนั้น ก็จริงดังคาดนะครับ ว่า ยังไม่ทันเพลเลย ก็จะมีญาติโยมเข้ามาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพวกวัยรุ่น จะมากันเป็นคู่เป็นคู่เป็นขี้เป็นคู่มา ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาไหว้พระเห็นพระที่ผมจัดเตรียมไว้ให้ก็ไปกราบไหว้ที่นั่นนะครับแล้วก็รดน้ำสรงน้ำพระเนี่ยที่ตรงนั้น ผมก็ดูจากใน ศาลามาก็เห็นดีแล้วฉันไม่ต้องเปียก สบายใจไปเรื่อง ก็รอจน สายๆนะครับหลังเพลไปแล้วนะยายก็มากับลูกๆหลานๆเขานะครับ ก็มาถึงก็ไปสรงน้ำพระ ที่ผมเตรียมไว้ให้นะจนเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังเข้ามาหาผมจนได้ นะครับแล้วก็มาขอสรงน้ำผม ก็ต้องนั่งลงให้เขาสรงน้ำนะ ก็ตามปกตินะ เขาไม่มาลาดศีรษะพระหรอกลาดไหล่ก็เปล่าเขาก็ต้องลาดตรงมือนะ แต่ทีนี้ชาวบ้านนะที่เขานับถือนะเขาสรงน้ำพระเขาไม่สรงที่มือนะครับเขาสรงที่เท้า เขาราดน้ำที่เท้านะครับเขานับถือพระมากไม่ว่าพระนั้นจะอายุมากอายุน้อยก็คือ เกือบจะเรียกว่าล้างเท้าให้พระนั่นแหละแต่เนี่ยเขาก็คือสรงน้ำราดน้ำลงมาที่เท้านะครับ สำหรับผมเนี่ยพระใหม่ มันยังขวยเขินอยู่เวลาใครจะลงมาที่เท้านะครับผมก็เอื้อมมือไปป่ะสรงที่มือเถอะแล้วก็เอาขันน้ำพานรองอะไรก็มาลองไปเขาก็สรงน้ำที่มือนะครับ ก็ ยายเขาก็เตือนผมว่า พระ อย่าลืมให้พรด้วยนะอย่าลืมให้พรด้วยอ๋อ ผมก็เลยอ๋อใช่ ระหว่างที่เขาสรงน้ำผมก็ต้องให้พรไปนะครับ ตอนแรกๆผมก็ให้พรเป็น ยะถาวริวหาไปเอ๊ะไม่ถูกนี่นาเอาใหม่เอาใหม่ สัพพีเอาไม่ถูกอีก ไปไปมามาพูดภาษาธรรมดาเรานี่นะเจริญเจริญนะโยม นะเอาแค่นี้ โอ้ทุกคนก็แฮปปี้แตะน้ำมาใส่หัวตัวเองนะครับ มีความสุขไป ผมก็ ความเป็นจริงสิ่งนี้ผมต้องเตรียมตั้งแต่วันที่11 12แล้ว นะครับ เพราะว่าวันที่12ผมก็เห็นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดหลายหลายคน นะครับแต่ก็แล้วก็เลี้ยวออกไป ก็ทำไมเลี้ยวออกได้ยังไงมันเป็นวัดร้างมองยังไงก็ร้าง ผม มาได้ยินยายบอกเนี่ยถึงได้เอาพระไปตั้งจัดใหม่ มันก็เลยไม่ร้างก็เลยเป็นพระมีวัดเป็นวัดมีพระแล้ว ก็หลังจากวันสงกรานต์นั้นไปนะครับก็ปรากฏว่าญาติโยมก็มาเยอะขึ้นเพราะว่า ผมก็ไปเขียน คำสวดมนต์คำขอพรอะไรเนี่ยไว้ตรงที่ สรงน้ำพระนะครับว่าให้พูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็พูดตามกันมันก็มีข้อความเป็นที่ถูกอกถูกใจเขาหรืออย่างไรเนี่ยก็เข้ามากันจังนะครับหลังวันสงกรานต์14 15ก็ยัง ผมก็ยังต้องตั้งให้เขาสรงน้ำต่อไปผมก็ตั้งจนถึงวันที่16วันที่16หลังจากบิณฑบาตกลับมาแล้วผมก็เก็บของเรียบร้อยตามเดิม ก็เป็นวัดเงียบๆตามเดิมต่อไปนะครับ เอาละครับ episode นี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ รับฟังรับชมกันใหม่ใน episode หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์อะไรต่างๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี